วันนี้สกายแลป2เมตร60ครับไซส์พิเศษ นี่โอ้โหฟังเสียงนะครับตอนนี้ปล่อยไปน่าจะ10 เมตรน่าจะได้ โอ้โหลมดีครับนี่ ตอนนี้80 องศาน่าจะได้แล้ว ดูนะครับฟังเสียงนะครับนี่ โอ้หนักจะได้ครับ ตอนนี้เราปล่อยต่ำๆนะครับ ลองเทสดูต่ำๆนะ โอเคครับโอเคสวยครับ โอ้ใหญ่ๆสวยๆเลยครับสกายแลป2เมตร60นะครับ มีอยู่3ตัวนะครับตอนนี้ มีอยู่3ตัวใหญ่ๆเลยนะครับนี่ผ้าร่มแท้กันน้ำ ก้านใช้อลูมิเนียมนะครับ โอ้โหใหญ่มากครับ3ตัวนี้เต็มบ้านเลยเนี่ย นี่ดูนะครับ โอ้โหนี่ รับประกันความขึ้นนะครับ ขึ้นสูงแรงดึงหนักนะครับรับประกันเลย สุดยอดเลยครับ3ตัวนี้